งหวัดตากนั้นมีคำสั่งห้ามแรงงานข้ามชาติและขอความร่วมมือประชาชนงดออกนอกเคหสถานในยามวิกาลในพื้นที่อำเภอแม่สอดเพื่อป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า คืนแรกนะคะก็พบว่าประชาชนนั้นให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ บรรยากาศคืนแรกในพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก หลังผู้ว่าราชการจังหวัดมีคำสั่งห้ามแรงงานข้ามชาติออกนอกเคหสถานในเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา และก็ขอความร่วมมือประชาชนงดออกนอกเคหสถานในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา ในพื้นที่อำเภอแม่สอด รวมถึงเพิ่มมาตรการต่างๆนะคะ เช่น ห้ามนั่งทานในร้านเกินเวลา ยี่สิบนาฬิกา บรรดาร้านค้าต่างๆก็ต้องปิดร้านก่อนกำหนดก็ทำให้บรรยากาศเงียบเหงาอย่างที่เห็นนี้ละค่ะ ส่วนมากนายจ้างนะคะต่างทราบข่าวไม่ให้แรงงานข้ามชาติออกไปนอกที่อยู่อาศัย แต่ทีมข่าวก็สอบถามผู้ค้าขายก็ทราบว่าแม้ประกาศดังกล่าวเนี่ยจะได้รับผลกระทบเรื่องของการค้าขาย แต่ก็เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้ควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเร็ว ทางด้านนายชัยพฤกษ์เชียนทานรักในอำเภอแม่สอดระบุว่าคืนแรกของการประกาศใช้ประกาศดังกล่าวนะคะ ประชาชนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ ยังไม่พบผู้ฝ่าฝืนหรือกระทำผิด ส่วนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดตากเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม สี่สิบแปด คน ทำให้ขณะนี้มีผู้ติดเชื้อสะสมรวม หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด คนค่ะ
ซึ่งจำนวนผู้ติดเชื้อที่